ไฟไหม้บ้านสวนวอดทั้งหลังค่ะ ล่าสุดนี้เจี๊ยบ เชิญยิ้มควงศรีภรรยาอย่างสาวแหม่มมาเปิดใจครั้งแรก หลังจากที่ไฟไหม้บ้านสวนวอดทั้งหลัง เผยวิกฤตทำที่แบบว่าขาดทุนหนักมาก ได้มีการออกมาเปิดเผยผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ที่มีพีเคปิยวัฒน์และอาจารย์เป็นหนึ่งและสาวบูมเป็นพิธีกรดำเนินรายการค่ะ มีข่าวว่าไฟไหม้บ้าน ใช่ครับ ถ้าใช่เนี่ยไฟไหม้บ้านจะดูรุนแรงไปขอเรียกว่าไหม้กระท่อม ซึ่งเป็นบ้านน็อกดาวน์ที่อยู่ในบริเวณบ้านครับ ต้องบอกก่อนว่าความผิดปกติเนี่ยมันเกิดขึ้นมานานแล้ว ตั้งแต่ช่วงฝนตกที่ผ่านมา พอฝนตกไฟจะดับทุกครั้ง ผมก็เรียกช่างมาดู เพราะกระท่อมหลังนี้เป็นกระท่อมหลังแรก ซึ่งการเดินสายไฟเนี่ยมันก็ไม่ได้มาตรฐาน คือมันอาจจะมีสายเปื่อยทำให้เกิดไฟช็อตก่อนหน้านี้เองมันก็มีเตือนมาแล้ว เราเรียกช่างมาดู แต่ก็ยังทำไม่ได้ ทางด้านของภรรยาก็เพิ่มขึ้นมาว่า เป็นโซนที่สามของบ้านค่ะ มีตู้คอนเทนเนอร์ มีเรือนกระจก แล้วก็มีกระท่อมน็อกดาวน์ติดแอร์ที่เป็นครัวด้วย บริเวณนี้คือบริเวณที่ไหม้ สาเหตุไฟไหม้ก็น่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนั่นเอง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ